สวัสดีตอนแลงๆ จ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะ พี่น้องทั่วโลกเนาะจ้ะ ที่เบิ่งช่องยายโสอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ บุ้ย เว้าปานนั้นแฟนคลับเพิ่นหลายกะดอกกะเดี้ยเนาะจ้ะ พี่น้องทั่วโลกว่าติ <laughs> เฮาก็บ่รู้เนาะจ้ะว่าผู้ใดเบิ่งเฮาแน่เนาะจ้ะ ผู้ใดเบิ่งยายโสแน่เนาะจ้ะเนาะ ยายโสก็สวัสดีไปเบิดจ้ะ เพิ่นก็มาจากหลายประเทศอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถึงเฮาแฟนคลับบ่หลายก็เพิ่นก็มาจากที่ต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ จากประเทศต่างๆ เนาะจ้ะ ก็เลยสวัสดีพี่น้องทั่วโลกจ้ะ มื้อนี้ยายโสก็พามาอยู่บ้านอยู่เฮือนคือเก่าเนาะจ้ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงจ้ะ พากันได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะว่ายายโสเฮ็ดหยังกินเนาะ ได้กินสองหม้อจ้ะ กินผู้เดียว <laughs> เฮ็ดได้กินสองหม้อเนาะ แฟนมันกินนำบ่เป็นดอกจ้ะ ยายโสสิมาซุปบักหมี่จ้ะ ซุปกินผู้เดียวบ่เบิดจ้ะ ส่ำนี่ก็ได้บักหมี่เนาะ อีกหม้อหนึ่งยายโสก็อ่อมกระดูกหมูใส่บักหุ่งแหมจ้ะ ใส่ผักชีลาวเนาะ กระดูกหมูใส่บักหุ่งใส่ผักชีลาว อ่อมแบบบ้านๆ เฮานั่นแหมจ้า ยายโสอ่อมแต่มื้อเช้านี้ ยายโสก็เลยสิอุ่นกินเนาะจ้ะ ตอนอ่อมบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิมาอุ่นกินจ้ะ ยายโสก็สิมาพามาเก็บหอมไปใส่ซุปบักหมี่เนาะจ้ะเนาะ หอมยายโสกันนี่แหละจ้า อยู่ขอบหน้าต่างเนาะจ้ะ ยายโสบ่ลงทุนซื้อหอมจ้า กินบ่เบิดผู้เดียวจ้า พุ้นน่ะ สะระแหน่ สะระแหน่ ส่ำสิใส่ซุปบักหมี่บักเขือกินผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ หอมเปรย์ก็พอได้ใส่จ้า อันนี้ก็ผักแป้น อันนี้ก็สะระแหน่เนาะจ้ะเนาะ เด็ดเลยจ้า เด็ดไปใส่จ้า นี่แหละจ้า ยายโสก็อยู่จั่งซี้แหละจ้า กินบ่เบิดดอกจ้า ส่ำสิกินนี่เนาะ ไปซื้อให้มันเสียเงินเสียคำอีหยัง ยามมื้อแลงจ้า แดด นี่ละ แดดพอแอมแซม แม่น้ำก็ร่มๆ เนาะจ้ะเนาะ เก็บสะระแหน่ไปใส่จ้ะ ชีวิตพอเพียงนี่ล่ะ ยายโสก็เลย กินบ่เบิดจ้ะ ส่ำเนี่ย เนี่ย ไปซื้อมันเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ ตอนนี้ยายโสก็เตรียมวัตถุดิบแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นเนื้อปลาเนาะจ้ะ เนื้อปลานิลที่ยายโสเผาเนาะจ้ะเนาะ มันกินบ่เบิดจ้ะ กินครึ่งหนึ่ง กินบ่เบิดก็เลยเอามาใส่ซุปบักหมี่เนาะจ้ะเนาะ บักหมี่แล้วก็ผักเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หอมนี่แหละจ้ะ หอมเคียงเคียงเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้แม่นในงาเด้อจ้ะ ในงาคั่ว ยายโสซุปหยังก็ซ่าง ยายโสสิใส่ในงาเนาะจ้ะ ลงมือกันเลยจ้า จ้า ยายโสก็สิลงมือ ซุปบักมี่เนาะจ้ะเนาะ ขาดบ่ได้คืออันครกกับสากจ้ะ <laughs> ครกกับสากขาดบ่ได้จ้ะ นี่ล่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะจ้ะ ตำในงาก่อนจ้ะ เฮ็ดตามธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ตามธรรมชาติบ้านเฮาเลย ซุปในงา ซุปอันบักมี่เนาะจ้ะ ก็สิเอาเนื้อปลาใส่เนาะจ้ะ เนื้อปลากับบักมี่ใส่พร้อมกันโลดจ้า มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอันสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อแลงเนาะ ค่ำมาแลงมาก็เลย โอ้ย พี่น้องว่า อันยายโสติดนิสัยยกครกจ้ะ <laughs> ที่จริงเสียงมันบ่ดังดอก แต่ว่ายายโสติดนิสัยจ้ะ ยกครกเนาะ อันกินจังซี่ล่ะจ้ะ แต่ละมื้อละเว็นยายโสบ่ได้กินอันนั้นเด้ ยายโสก็กินตามแนวกินจังซี่ล่ะจ้ะ แนวกินบ้านนอกบ้านนอกจังซี่ล่ะจ้ะ อันผัด อันทอดๆ นั่นยายโสบ่มักจ้ะ แม่นแท้อันไปกินคือจั่งอาหารตามสั่งหั่นนะ อาหารตามสั่ง อาหารอีหยังน่ะ ยายโสบ่มักเลยเด้จ้ะ ยายโสมักแค่กินเองจังซี่ล่ะจ้ะ ตำไปเฮ็ดไปนะจ๊ะเนาะ อันโทรศัพท์ก็สิสะเทือนแน่เนาะจ้ะเนาะ อย่าไปไล่ยายโสตำเนาะ เอาพริกผงใส่จ้ะ สูตรตามใจฉันนะจ๊ะ ใครอยากแบบใดก็เฮ็ดกินเอาเนาะจ้ะ <laughs> ยายโสก็เฮ็ดกินแบบบ้านๆ จังซี่ล่ะจ้ะ ผงนัวนะจ๊ะเนาะ ผงชูรสนั่นล่ะจ้ะ ขาดบ่ได้ก็ใส่แน่ ก็ใส่อันคือซุปอีหยังเฮาธรรมดานี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ายายโสบ่ต้มน้ำปลาแดกใส่เนาะ เพราะว่าปลาแดกอัน โอ้ น้ำปลา อันนี้น้ำปลาบ่ได้ เว้าหลงหน้าหลงหลัง ว่าสิโซ่พี่น้องว่าน้ำปลาแดก <laughs> อันนี้น้ำปลาแดกยายโสต้มไว้แล้วจ้ะ ต้มแล้วก็ปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ยายโสก็เลยบ่ต้มอีกจ้ะ เฮ็ดกินจังซี่ล่ะจ้า เฮ็ดกินง่ายๆ บ้านๆ เฮาจังซี่ล่ะ หอมยายโสก็สิซอยจวดๆ ใส่เลยจ้า บ่ได้เตรียมอีหยังอันงามๆ เพอร์เฟกต์ไว้ดอกจ้า เฮ็ดแบบนี้ล่ะ สะระแหน่หอมเปรย์นี่ก็บ่ลงทุน ซอยจวดๆ ใส่โลดเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาก็เฮ็ดกินจั่งซี้แหล้ว ตั้งแต่กี้ อันปลูกอันหอมสะระแหน่อยู่ห้าง อันอยู่ห้างนั่นแหมจ้ะ แต่สมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดปลูกสะระแหน่ ปลูกหอมเปรย์ไว้ อันเพิ่นมีนกซานตั้งแต่สมัยแต่กี้แหมจ้ะ เพิ่นมีนกซานแหม เด็กน้อยซุมื้อบ่รู้จักดอกจ้ะ นกซานมันอีหยังบุ แล้วก็ไปเก็บอยู่ข้างนกซานนั่นแหละจ้ะ มาใส่ลาบใส่หยังก็ได้ ยายโสก็สมมุติเอาว่าสมัยแต่กี้นะจ๊ะเนาะ เอาละจ้า ยายโสขออนุญาตตำก่อนเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเบิ่งบัดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้จ้า แล้วแล้ว บาดที่นี่ยายโสนึ่งข้าวก่ำเนาะจ้ะเนาะ นึ่งข้าวก่ำกองบักใหญ่มาเด้อ ไผสิมากินนำบาดนี้ อ่อมกระดูกหมูเนาะจ้ะ ใส่อันบักหุ่งเนาะจ้ะ ใส่ผักชีลาว อันแต่มื้อเช้านี่มาอุ่นกินแล้วก็ซุปบักหมี่เนาะจ้ะเนาะ มา มาจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงเป็นหมู่แน่จ้า บ่มีหมู่กินจ้า ผู้ใดสิกินก็มากินนำยายโสเด้อจ้า บาดที่เนี่ย อันนี่แหละจ้า ชีวิตยายโส <laughs> พี่น้องว่าอันเฮ็ดแนวกินแล้วแล้วคือบ่กินให้เบิ่งแหน่ว่าติว่า ยายโสเป็นคนมักย้องเนาะจ้ะ อันพี่น้องย้องจั่งใดยายโสก็เฮ็ดเด้จ้ะ ยังว่าคนมักย้อง กินข้าวยามกินข้าวก็เว้าบ่ถนัดดอกจ้า แต่ว่าก็อยากเว้ากับพี่กับน้องเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แซ่บคัก ยายโสก็เบิ่งคลิปหมู่นำเนาะจ้ะเนาะ กินอันเบิ่งอันเจ้าของลงคลิปแล้วก็เบิ่งคลิปหมู่นำ อันคลิปเมียฝรั่งก็ โอ้ย เนาะจ้ะเนาะ ตั้งแต่อันแต่ละคลิปแต่ละอัน ความเห็นบ่ตรงกันเนาะจ้ะเนาะ ความเห็นบ่ตรงกัน เขาเจ้าเว้ากันแหม โอ้ย พี่น้องก็สิเข้าใจอยู่ดอกเนาะจ้ะ พี่น้องก็สิเคยเบิ่งดอกเนาะจ้ะ ผู้ลางคนก็ได้ ผู้หนึ่งก็ว่าเมืองไทยดี ผู้หนึ่งก็ว่าอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะเนาะ ความคิดเห็นบ่ตรงกัน <laughs> แฟนยายโสก็ไปทำงานแหละจ้ะ ค่ำมาแล้วก็ไปทำงานโลด ยายโสก็อยู่บ้านคนเดียวเนาะ นี่แหละจ้า อันพระเพิ่นว่า มันมีอีหยังดอกมนุษย์เฮาเนาะจ้ะเนาะ กินอิ่มนอนอุ่นก็พอใจแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องไปอีหยังมากมายนักหนา ว่าแต่เฮามีหม่องซุกหัวนอน แล้วก็เฮามีอยู่มีกินเนาะจ้ะเนาะ ก็พอใจแล้วจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ อ่อมกระดูกหมูก็แซ่บแฮง อ่อมใส่บักหุ่งแหมจ้ะ อ่อมใส่บักหุ่งคือจั่งอันอยู่บ้านเฮาตั้งแต่กี้แหมจ้ะ อ่อมอีหยังจั่งซี้ ผักบ่มีนี่เพิ่นสิเอาบักหุ่งใส่เด้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิเอาบักหุ่งเอานั่นใส่ แซ่บ ซุปบักหมี่ก็แซ่บจ้ะ ยายโสขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้ะเด้อ ยายโสกินบ่ถนัด <laughs> อันคันกินข้าวอิ่มแล้วก็อันอยากนอนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พี่น้องเป็นคือยายโสบ่จ้า อันคิดพ้อเฮาไปกินข้าวอยู่นำไฮ่นำนาเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันลมวีวีอยู่ทางนาหั่นแหมจ้ะ อันกินข้าวแล้วอยากนอน อยากนอนจ้ะ อันห่าลางเทื่อนี่ก็เสียบพุ้นเด้จ้ะ ลักเสียบพุ้นเด้ นอนเล่นอันเสียบพุ้นเด้ อันคันไปนอนจั่งซี้เพิ่นก็ว่าขี้คร้าน <laughs> จ้ะ เพิ่นก็ว่าขี้คร้านเนาะ แม่นแท้ลูกใภ้ใหม่ลูกเขยใหม่ โอ้ย นอนเว็นก็บ่ได้ อันตื่นก็ตื่นแต่เช้า ย้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ย้านปู่ย้านย่าบ่ว่าดูจั่งซี้นะจ้ะ สมัยแต่กี้ วันต่อไปสมัยแต่กี้ อันสมัยทุกมื้อนี้ อันย่าเฮ็ดแนวกินให้ลูกใภ้กินจ้า อันลูกเขยก็นอน อันตื่นรุ่นพ่อเฒ่า <laughs> อันเว้าเรื่องลูกชายยายโสก็ไปอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้ 10 กว่าปีเนาะจ้ะ <laughs> เขาแต่งงานตั้งแต่อายุ 21 ปีเนาะจ้ะ เขาก็อันอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้อัน 10 กว่าปีแล้วจ้ะ อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าดีจ้ะ <laughs> ก็เลยอยู่นำได้ อันจักสิขี้คร้านหรือบ่ขี้คร้านแล้ว พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็สิดีเนาะจ้ะ <laughs> จั่งอยู่นำได้โดนปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ อัน ย้านเพิ่นว่าบ่ดูจ้ะ แต่ย้านเพิ่นว่าขี้คร้าน แต่กี้อัน ตื่นแต่เช้าๆ พุ้นเด้จ้ะ ตื่นแต่เช้าๆ อันเป็นไพร่เพิ่น เป็นอันเขยเพิ่นน่ะ ซุมื้อนี้เว้ย ใครตัวมันบ่บอกย่าซักผ้า อันลูกไพร่ซุมื้อเนี่ย ลูกเขยซุมื้อนี่เนาะ มันบ่บอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซักผ้า มันก็ดีแล้วตัว <laughs> แม่นบ่จ้ะ อันอีหยังก็เปลี่ยนไปหมดจ้ะ ซุมื้อนี้อีหยังก็เปลี่ยนไปเบิด อันโซกันแต่กี้มันใช้ชีวิตลำบากนะจ๊ะเนาะ สมัยแต่กี้วันต่อไป ใช้ชีวิตลำบาก แต่สมัยตู้เฮาพุ้นแหมจ้ะ สมัยรุ่นแต่ตู้เฮาพุ้นแหม แต่บ่ทันได้มาอยู่เมืองนอกพุ้นแหมจ้ะ <laughs> ตั้งแต่สมัยแต่กี้แหม อันย้านเพิ่นว่าบ่ว่าดี ย้านปู่ย้านย่าบ่ว่าดี ว้าย ลงไปแต่เช้าๆ พุ้นเด้อ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นนะ อันย้านเพิ่นบ่ว่าดีแฮง <laughs> สมัยแต่กี้วันเถาะ เอาละจ้ะ คลิปนี้ยายโสก็อันพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินแลงกินงายแล้วก็สิอันลาพี่ลาน้องแล้วเด้จ้า บาดที่นี่เด้อ อันพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่กดติดตามยายโสเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องยายโสเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า